เมนูอย่างง่ายๆ นี้เราก็ ลองมาทดลองทำตัวเมนู อื่นๆกันดูนะคะ อาจารย์จะลองทดลองทำให้ดู อีก ชิ้นงานหนึ่ง ถ้าเรากลัวว่าฐานมันจะไม่เท่ากัน ให้มาเลือก ที่ layer ที่เราต้องการที่จะ Copy ถ้าเราไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าให้มากดลูกตาปิดเปิด นี้ใช่ มาที่คลิกขวาตรงบริเวณคำว่า Shape โฟร์ Shape สี่ นะคะ แล้วเลือก Duplicate Layer มันจะเหมือนเป็นการ Copy Layer จากนั้นเราก็ใช้ Tool ลากมา จะ Copy กี่อันก็ได้ ใช้ Duplicate ไปเรื่อยๆ จากนั้น Text เรากลัวว่ามันจะไม่ได้ Text แบบเดิม ก็ใช้วิธีเดียวกัน ใช้ Duplicate แล้วเราก็ดึง แล้วก็ทำการ rename ชื่อ Duplicate แก้ไข แค่นี้เราก็จะได้เมนูอย่างง่ายๆ จากตัวอย่าง ด้านซ้ายมือก็เหมือนกันนะคะ เราก็ทำพื้น สีเทา มนๆยาวๆนี้หนึ่งทีหนึ่งครั้งก่อน แล้วเราก็พิมพ์เทค ทีละบรรทัดบรรทัด นี่ก็เอาภาพมาแปะแปะแล้วก็พิมพ์ข้อความ เห็นใช่ไหมคะ ไม่ยากเลย ที่การเซฟ เราลองมาทดสอบดู เราเซฟเป็น พี เอส ดี ทีหนึ่งก่อน เพื่อกรณีเกิดความผิดพลาดเผลอไปปิด ถ้าเราไม่เซฟไว้เวลาเราเซฟแต่ save for web อย่างเดียว เราจะไม่สามารถนำมากลับมาแก้ไขได้นะคะ ต้องเซฟเป็น พี เอส ดี ในการเซฟ Photoshop ลองเซฟ แล้วก็ Replace Save for Web เป็นการทดสอบดูเฉยๆว่า หน้า templete ที่เราทำไว้ มันได้ตรงขนาด หรือหน้าตามันได้อย่างที่เราต้องการหรือเปล่าซึ่งจากตัวอย่างนี้ ตัวลิงก์มันอาจจะใหญ่ไปนิดนึง เราก็สามารถกลับไปแก้ไขปรับที่ตัวโปรแกรม Photoshop ได้นะคะ แค่นี้เราก็จะได้ templete หน้า website อย่างง่ายๆ ซึ่งเราสามารถที่จะมาปรับแต่งเพื่อความสวยงามในลักษณะอื่นๆได้นะคะ